สวัสดีครับ ผมนายภัทรพล รักไทย คลิปนี้ผมจะมาสอนทำข้อสอบโอเน็ตเรื่องตรรกศาสตร์ปี 64 กันนะครับ นะครับกำหนดให้ P Q R มีความจริงเป็นจริง เท็จจริงตามลำดับ และเขาให้หาว่าข้อใดมีความจริงเป็นจริงครับ ข้อแรกนะครับ P จะเป็นจริง Q จะเป็นเท็จนะครับ ส่วน R นี้กรณีพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเท็จนะครับ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะครับ เท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จจะได้เท็จนะครับ นั้นเราจะมาทำกับตัวนอกวงเล็บกันนะครับ ก็จะเป็นจริง และเท็จ ก็จะได้เท็จนะครับ ข้อนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะเขาต้องการหาความจริงที่เป็นจริงนะครับ 2 นะครับ ข้อ 2 ก็ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ และ R เป็นจริงนะครับ ก็ทำในวงเล็บเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วจริงนะครับ ก็จะได้จริงครับ ต่อมาทำกับตัวนอกวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริงนะครับ ก็จะได้จริงนะครับ ข้อนี้ข้อ 2 เป็นคำตอบที่ถูกครับ